เวลาที่เราเห็นอะไรก็ตาม พอเขามีเรื่องของความลึกเขาจะอยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมครับ สมมติอย่างนี้เราจะเห็นถนน แล้วเขาก็จะพุ่ง แหลมๆไป รวมที่จุดรวมสายตา อ่ะอันนี้เป็นถนนนะครับ ปึ๊บ พอจุดรวมสายตาอยู่ตรงนั้นปั๊บเราก็จะได้เส้นระดับสายตาขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ทีนี้สมมติว่าผมเปลี่ยนจากถนนนี่ เป็นกล่องหรือว่าเป็นหนังสือ พอเขาลึกเข้าไป เส้นก็จะสั้นลงเมื่อเทียบกับข้างหน้า เห็นไหมครับนี่หายไปเลย ถ้าลึกเข้าไปอีก ขอบเขตของสามเหลี่ยมนี่ก็จะกำหนดเอาไว้ เขาจะย่อลงย่อลงมาเรื่อยๆเมื่อเทียบกับข้างหน้าและระยะกลาง นี่คือหนึ่งจุดรวมสายตานะครับ และถ้าในแบบสองจุดรวมสายตา พุ่งมาทางนี้ ปุ๊บเห็นไหมครับเพราะว่า เราจะเห็นใหญ่และเล็กไปในเรื่องของความลึกนะครับเป็นสามเหลี่ยมทั้งคู่เลย นะครับ พอเรายิงตัดมาทางนี้ ก็ยังเป็นสามเหลี่ยมอยู่ครับ ตรงนี้ จากตรงนี้ยิงมานี่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมอีกเช่นกัน แล้วถ้าเป็นสามจุดรวมสายตาล่ะ ลองดูครับ สามเหลี่ยมแล้ว สามเหลี่ยมเช่นกัน แล้วนี้เขาจะ หดลงไปใช่ไหมครับ ก็ยังอยู่ในขอบเขตที่ อยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมอยู่ดี เห็นไหมครับ เนี่ยทั้งหมดทั้งมวล จะอยู่ในนี้หมดเลย ส่วนจะหันไปในทิศทางไหนแล้วแต่แบบของเรา